สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช้างชวนชิมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอิตาเลียนที่ร้าน Capri K-Village กันครับ
โอ้ ยไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะมาเลยค่ะไปค่ะ
ไปไปไป ถ้าพูดถึงอาหารอิตาเลียนนะครับ ก็ต้องนึกถึงพิซซ่าครับฟัวกราพิซซ่าหรือพิซซ่าตับห่านครับ
มาที่เมนูที่สองของร้านนี้เลยนะคะ Mussel in Spicy Tomato Sauce ค่ะ
เราจะช้าทำไมเรากินกันเลยดีไหมครับ
ดีมากค่ะ อืม พิซซ่าแบบแป้งกรอบค่ะ แล้วก็ตับห่านเนี่ยนุ่มนุ่ม
เฮ้ย
ต่อเมนูที่สองเลยดีไหม หอยเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
หอยใหญ่หอยนิวซีแลนด์ครับ
อืม
ไม่ธรรมดานะรสจัดจ้านนะชอบไหม
ชอบมากค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการของเราเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ค่ะ ช้างชวนชิม ดอท คอม ค่ะ อ๋อ Facebook ของเราก็มีค่ะ เข้ามาได้นะคะ
รับรองว่าช้างชวนชิมชิมแล้วอร่อยแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ